เอาไปแกเข้าไป
เออ
ผู้ที่สูงให้เห็นหำหยักไหน
ตัวใหญ่เห็นแล้วเนาะ
ตัวใหญ่บ่ โอ้ยตัวใหญ่บ่เป็นตะกิน
ปลา
ตัวใหญ่บ่เป็นตะกินเด้อ
ไปสนุกเอาไปปะบางได้บางหนึ่งยันมันเต้นลงเลย
เอากระตุกไว้เรื่องนั้น
อ๋อแก่หดก้านตาลลงมา
บ่เห็นมันรวยนะคือสิ ใหญ่เติบอยู่
ปลา ปลา
ไปเลยมือกล้องไปเลย
ปลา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 
มือกล้องไปเลยไปเลยไปกล้อง ถ่ายเลยไอ้โทษมาเนี่ย
โอเค
ใส่สูทดำน้ำครับแน่นะเพื่อนๆเฮ้ยมาเนี่ยเนาะ โอ้โหสูทดำน้ำครับแน่สูตรไปแล้ว
ปลาตัวบักใหญ่เนาะ
โอ้ยส่งอยู่บ่เนาะ
โอ้สอดเตี่ยวบ่ได้ครับ
นั่นบาทนี่
ระวังมันหลุดเด้อ
ถ้ากระเตียวรุดแต่ก็ฮอดนี่เนาะ มันบ่แม่นมันบ่แม่นของจังแม่ไอ้ของคนนะ
ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วเพื่อนๆเอ้ย
ยัน
ใหญ่หลายลีนี่เนาะ
ย่านแต่ปลาและกัดหำปะเนาะ
พ่อใหญ่จะได้ลงมาอยู่บ่นี่เนาะ มันออกหรือบ่จักเนาะ เจ้าออกหรือบ่จักอันนี้
เดี๋ยวเจ้า
โอ้ยเดี๋ยวจ้อยแล้วนี่เนาะ นี่
ฮัลโหล
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่เพื่อนๆนี่เพื่อน
เออ เออ ได้ยินได้ยินได้ยินบ่
ๆได้แล้วพ่อใหญ่ได้แล้ว สองโต เอาคู่มาเอาคู่ใช้น้ำมาบัดนี้
มื้อนี้อ้ายบ่อยู่อ้ายบ่ได้อยู่ห้านเด้ออ้ายอ้ายอ้ายปิดห้านมื้อนี้นะ
อ๋อมาอันนี้ได้นี่ เอาคู่ใช้น้ำมายันปลามันเปื้อน
เออบ่อื่นเด้อ
อุ้ย อ๋อหมา
จ้าจ้าจ้า
พูดพูดมันขึ้นเรื่องนั่น ไปทางนี้นะ สองบาทสองบาทขอ เน่เน่เน่บอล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 อันนั้นหันบอล บอลไม้ไผ่หันให้บอลให้บอลมันบวชอยู่หัน เว้ยเอาไม้ไผ่เถอะ
เอาคู่ไปใช้น้ำแล้วไม่ใช่ยันขี้ดินขาทางในมันตายแล้วมันเนี่ย นี่ได้สองโตปะบุญ ได้สองโต
โตบ่ใหญ่เนาะ
อืม
โตใหญ่คือพอคำใส่มือ
ปลานี้
นี่เพื่อนๆนี่เห็นบ่นี่ ปลาแต่ตัวหนึ่งแล้วนี่
โอ้ไปบ้านทางนั้นอีกนะ
แล้วก็
สามสิกินเนาะสามสิก้อยเนาะ
เห็นแล้ว
ก้อยขั้นสมหมดแดงแล้วก็ต้มหัวสดน้ำแซ่บ
หาได้วางนะวางจะลกอันนั้นนะ
ฮะ
หาได้วาง
บอกได้อีก
หาได้วางนะเดี๋ยวไปบุญอยู่ไปไร
ปลาเป็นน้ำใสเนี่ยบ่จังเนาะ
อืม
เป็นน้ำใสโบแล้วจังมาเนี่ย ปลาบุญไหลเด้อปลาบุญเด้อ ปลาบุญไหลเด้อ
แต่อยากยืมคือไปลินตลกเนาะโบกะ ขึ้นตลกหมอลำ
พูดเด็พูดทางพูด
ไปไปทางไหนล่ะ
พูดแหละ
ปลาบุญเราบ่ไหลมันบ่ได้นะ
เพิ่นยังเกลือนั่นเพิ่น
เริ่มหนาวแล้วลงเลยเดียวหนาวนะ
พุ่นเออ
เออ เออบาทเฮ้ย
โอ้ยไปน้องมองเก้าอีแล้วเขาบอกเอาขาพี่เว้ย
โอ้ยน้ำชูนหำแล้ววันนี้ น้ำชูนหำแล้ว
สร้างว่าเนาะที่รักอีนก
พูดบ่พูดกับยาเกสิว่าไปให้เฮียไหน
น้ำชูนหำแล้วปะบุญเอ้ย มาถึงแล้วตัวนี้เนาะ มาถึงแล้วบทชูนหมดยังเลยนี่ นั่น โอ้ย
บ่ได้ซั่นบ่
ปล่อยบอสปลาน้อยปล่อยเนาะ
ปล่อยรถไปเอาทางหน้าไปเอาทางหน้าทางหน้าเต้นนะ
มันก็บ่ได้น้อยได้อหำบ่ได้น้อยได้อนก
แม่นบ่
อื้อ ปลากินหญ้าน่ะพอได้กินแล้วซั่นน่ะ
อาทิตย์นี้
ปลานกมึงเบิ่งดูย่างมันนี่นก
ปิ้งมาจาก ตัวน้อยพอดีเนาะ
มันคนละเวลเลยเนาะ
เออ
มึงเบิ่งผู้
เนาะอะไร
ปลาเห็นน้องลูกคนเด็ก หมอยปลาแรกเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่
ใช่เมื่อกี้นี่เป็นไงล่ะ อ่ะพอดีปิ้งได้ตัวนี้
ปลาโพดโพเนาะนก
พูดแล้วถ่ายนะไหม ถ่ายแล้วก็ไปลงสด
กูจะตกใจ
เอาเอาไป
ถ่ายแล้วไหมไอ้โทนถ่ายเลยโลด
บ่ได้ก็ส่งเอาเด้อ
เออ
โดย
นั่นนั่นเอาใส่บอลหันวางนั่น
วางไร
เอาละ
วางวางเมื่อกี้นี่ใช่ป่ะ
ทางกอกก็ทางใหม่มาเบื้องนี่นี่
วางเมื่อกี้นี่ใช่ป่ะ
บ่แม่นเมื่อกี้จะเอาลงพี่
วางนะฮะ
นี่นะนี่นี่
เออบอกไฟไหม้น้อยบ่ไม่สั่นนะบ่
เออ นี่นี่นี่เอาบาง นี่นี่นี่
นี่
นั่นแหละวางนั่นแหละ
โอ้ยน้ำชูน้ำอีก โอ้ยเย็นเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
บ่ได้บาน
เย็นจะจ้อยเด้อ
เย็นบ่
เย็นอยู่แล้วพ่อใหญ่
ความแจ้งความชัดของมันเนาะ
โอ๊ตเอา เฮ้ยพ่อใหญ่โอ๊ตเอาไว้พี่น้องเฮ้ย ของยังไรบัดเนาะ
จังแล้ว
ปลามันไปทางพุ่นแล้วปลาเนี่ยเบิ่ง
ไปพุ่นแล้วบ่
เนี่ย
มันชนเท่านั้นละบัดนี้นะ
เออบ่ตำจ้ะบัดนี้
บ่ตามไปพุ่น ดีตำทางนั้น
เฮ้ยปลาดุกบ่เนี่ยโอ้ยเนี่ยแซ่บ
ปลาดุกบ่
ปลาดุกได้ปะนี่
ว้าวได้กินปลาดุกแล้ว
ปลาดุกปลาดุกของแซ่บของแซ่บ
ปลาดุกบัดนี้นะของแสบบัดนี้
อืม คือสิหวานมันเนาะปลาดุก
ปลาดุกหน่อยพี่น้องเอ้ยปลาดุก
เอายุบเท่านี้
หาในมันนั่นออก
ขนาดอยู่ในห่มเนาะ
ดิ หาในมันขีบมา
เอา
อืมระวังเงียงเด้อระวังเงียงเด้อ
เอาเอ้แล้วบัดนี้นะหาแนวขีบเด้อ
เอา เอาขึ้นมาให้เห็ดเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดเลยได้บ่นี่เนาะ
ไปทางนั้นเด้อเขาบ่ได้ค่ะ
ได้แล้วบ่เอาพอได้แล้วบ่
ขีบ เออ
โอ้เก่งเนาะ
ไม่ได้ไปข้างนั่นมานี่นะ
เออไปทางนั้นคอยได้เขา
อืม เออเขาจับเพิ่มบนหน่วยซีอันนี้นะ
บ่สิจับเอง
เออ
บ่เจ้าบ่ถ่ายจะกระถ่ายข่อยบ่เนาะ
เออเขาจะจับเองใช่ไหม
ฮะ
เขาจะจับเอง เขาจะจับเอง
มาเพื่อนเอ้ยบัดนี้ไปทางนี้ได้บ่
เอาไม่ได้เด้อบัดนี้ฮะข้างหน้า แม่ผม อ๋อประตูมาแล้วบัดนี้ค่ะ
อยู่ไทย
ดูดิ
อ้าประตูแล้ว
ฟูฟู
ประตูมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้าเข้าใจเลย
เออประมาณ
ประตูสุดหล่อมาแล้วอยู่ไหน
มองแก่แล้วจะไปอีกแน่จะไปแล้วจังบ้านอยู่ข้างหน้ามันแก่นะ
เอา เอา
นี่
เอ
ฮ่าฮ่า
อนี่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 มันขึ้นอยู่
แม่นบ่ถือนะเบิ่งยุคคอนใหม่มั้ย โอ้คนใหม่เป็นไงเบิ่งเริ่มเทิม
โอ้ยคนใหม่ตัวพอเขาไพ่เอาโลกมือนั่นละ
โอ้ อืมหืมเบิ่งก่อน ดีนี่บ่ดีนี่บ่บัดนี้
จักสิได้ปลาดุกอีกเนาะ
นั่นเฮ้ยเฮ้ยหัวใหญ่เอ้ย
โอ้ ยแน่พอตู้ที่พ่อได้ร้องทักบาทนี่
เออหัวใหญ่แล้วเออ
<laughs> เกาะเกาะ
แม่งไป
เกาะ
บอกเที่ยวอ่ะเดี๋ยว
มวนอะไรตัวใหญ่ในช็อตเด็ดตลอด
แดงมาพี่แดงมาพี่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ๋อต้องพ่อใหญ่เอ้ยบัดนี้ เกาะน้ำได้พ่อใหญ่เอ้ยบัดนี้ เจ้าปลาเชียออกไปจ้ะเนาะ ปลาต้อง
จักว่าออกแล้วบ่จัก
โอ้
โอ้ตานี่ไป
ออกแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเกาะ
เรียบร้อยแล้วหัวไรดอกเจ้าพูดไปเด้อ
บ่เลยหนักฮะจะได้ดึงขึ้นมาแล้วบัด
ตัดตวงไปอ่ะ เพราะประตูมันบ่มีข้าวมันได้งกโดดจริง
อื
ลงเลิกบ่ไหลดอกของแข็ง
ม อยู่คือบ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ สิได้หรือบ่ได้ปอการตานเป็นการพ่อแม่พี่น้อง
เด้อเด้อ เอาแม่เอาแม่เนาะ
ฮั่นพ่อใหญ่ได้แล้วอ่านเห็นบ่พ่อใหญ่เห็น เอ๊ะบ่แลกก็ได้คือกัน
เอ้ยแกขึ้นไปแกขึ้นไป
พ่อใหญ่เรียบร้อยพ่อใหญ่เอ้ย
เอา
เรียบร้อย มาเลยตากล้องมาพี่เลยตากล้อง
แก มันออกไปแล้วตัวหนึ่งน่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
มาพี่เลยตากล้อง
มาแล้วก็คู่ได้จับไปเอาก็เถอะ
เอากูก็ไปเอา ตากล้องเอ้ยเออ
ฟ้าโฉยเลย
เห็นแล้วเป็นยังไง
โอ้ยก็พ่อเอาออกแล้วก้านต้านนั่นเอ้าแกขึ้นไป
อืมโอเคเห็นไป
อย่ามันลุดมือได้ปะบุญอย่ามันลุดมือได้ตอนนี้
เอาไปแกเข้าไป
เออ
ผู้ที่สุดเลย
พอดีชุดเลยเนาะ ปาตัวยันผ่าขี้ริ้วในรุดก็พอแล้วเนาะ
อืม ปลาก็หายใจปลาก็หายใจวับวาบ
แต่ยังว่าจะสู้อย่าสู้ให้อย่าสู้ว่าให้เห็นหำหนักไหน
อืมตัวนี้พอดีนั่นนะปิ้งนะ
โอ้ยยังยังบ่จะไปยังบ่พอพันเดี๋ยวนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โหโหได้เสยเนาะได้เสยพวกเนี้ยได้ผู้
ฮะ
เอาเอา
ผู้
อ๋อพ่อใหญ่ ปอโต้พ่อใหญ่เห็นแล้วป่ะนี่ ปอโต้
ปักหอก
ปลาคอเนี่ยแห้งอันนี้ต้มแซ่บปลาคอใหญ่
ต้มส้มเนาะ
เออ
อ๋อตัวพ่อใหญ่เห็นแล้วเนาะ
มันจะเป็นจะกินบ่
ตัวใหญ่บ่
อืม
โอ้ยตัวใหญ่บ่เป็นตะกิน
ปลา
ตัวใหญ่บ่เป็นตะกินนะ
ไปสนุกเอาไปป้าบางได้บางหนึ่งยันมันเต้นลงเลย
เอากระตะคุไว้เรื่องนั้น
เอออ๋อแก่หดก้านตาลลงมา
ไปว่าเคยบ่เห็นมันรวยนะคือสิใหญ่เติบอยู่ นะ
ปลา
เ
ปลา
อาไปเลยมือกล้องไปเลยพ่อใหญ่
ปลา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 
แน่ม่วงก็บ่โพสได้หั่นพอ
โอ้มือกล้องไปเลยไปไปเลยมือกล้อง
ฮะ
อ๋อพ่อใหญ่เก่งกระดอ
มันบ่เข้าหน้า
เนี่ย
ปลา อันนี้จะว่าปลาอันนี้จะปลา มันจะบ่กินเป็ดน้อยบ่เนาะเป็ดน้อยลงนี่เนาะ
ประตูก้อนได้เลยนี่นะ
โอ้
ปวดขาปะปวดขาเนาะ
อ๋อ
ว้าต
โอ้พ่อใหญ่ก้อน ทั้งหล่อทั้งเก่งเนาะพ่อใหญ่ก้อนนี่เนาะ
ใหญ่ชมชื่อ
อืมใหญ่สมซื่อใหญ่สมซื่อ
เฮ้ผมมีเผากับปลาได้เชยพ่อใหญ่
นั่นนั่นนั่นอย่าสูว่าให้ลงมาอีกไรเด้อ
ธรรมดา
เป็นโทษอีกแล้วนะ
ว้า เอาขึ้นไปแล้วสิให้ลงมาต้นน้ำนี่เยอะ
เออ
อันนี้
เอาไว้ อ่าแล้วมา
นี่ผักนี้
บ่ ชุ่มชุ่มเนาะ แล้วคอนี่
โอ้ย
เอาขึ้นเอาขึ้นไว้รถนกตัวนะ
พัดนี่แหละ
เอาขึ้นไว้
มาบุญนะนี่
เอาขึ้นไว้ต่างหาก
มันหักช้างโอ้
เฮ็ด
มันหักช้างอ่ะเนี่ย
ปลาใหญ่มันหักสายหญ้าเอาไว้เอาไว้ต่างหาก
เอาไปใส่อันอันนั้นพุ่น
เอาเจ้าตรงนี้
อันนั้นเฮาพุ่น ใส่แองพุ่นใส่อันนั้นพุ่น
โอ้ยหักช้างอ่ะ
อืม
มา
อืมเอาใหญ่ๆโลด
หมาโหอีถือใจพระบุญ
<laughs> พอได้หัวดอกมาแล้วกันเนาะพอได้หัวพอได้ม่วน
โอ้ ป้าเอาอีบ้านหนึ่งเลยเอ้ย
อืม
ดูปลดฉลามก่อนไหม ตั้งใจปลดฉลามจนบ่ปาก
ป้าตัวปวดดูเลย
ควางบ้านนึง